ท่านเป็นประธานกรรมการดำเนินการจัดกิจกรรมอันเป็นสาธารณประโยชน์เพื่อสังคมและกิจกรรมนันทนาการของ วุฒิสภา ท่านต่อไปนานนะคะ ท่านพิพัฒน์ชนะสงครามกรรมการดำเนินการค่ะ ท่านสุดารัตน์เมืองเชยนะคะอนุกรรมการช่วยเหลือผู้ด้านสาธารณสุขนะคะ กิจกรรมนะคะ เพื่อไม่ให้บรรยากาศเคร่งเครียดนะคะต้องขออภัยท่านนายแพทย์สาธารณสุข
ศักดิ์ พอจิต สมาชิกวุฒิสภา ประธานกรรมการดำเนินการจัดกิจกรรมอันเป็นสาธารณประโยชน์เพื่อสังคมและกิจกรรมนันทนาการของวุฒิสภาและคณะ โรงพยาบาลสูงเม่น อำเภอสูงเม่น จังหวัดแพร่ เป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาด สามสิบ เตียง สามหมื่นเจ็ดหมื่นสามพันหกสิบห้า คนง่าย มีพื้นที่เขตรอยต่อระหว่างอำเภอหารโรงพยาบาลสูงเม่น ร่วมกับคณะกรรมการการมีส่วนพัฒนาและยกระดับการถนนสาธารณะ ตึกผู้ป่วยใน หกสิบ เตียง
ประธานคณะกรรมการดำเนินการจัดกิจกรรมอันเป็นสาธารณประโยชน์เพื่อสังคมและกิจกรรมนันทนาการของวุฒิสภาตอนนี้ความสำเร็จเบื้องต้นเริ่มถึงสามารถดำเนินการ อยากสัมภาษณ์ธีรศักดิ์โพจิตและจากครอบครัวโดยเฉพาะ
โรจน์โพจิตนะครับ ซึ่งเป็นคุณพ่อของผมเองนะ ท่านนายอำเภอท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด ท่านผู้ในการโรงพยาบาลแพร่ ท่านผู้ในการแสงชัย นะครับแล้วก็พร้อมกับคณะ กรรมการหาเงิน นะครับพอ ที่ผมจำแต่พอระยะทางมันเกินห้ากิโลมันเป็นการขยายไม่ได้เป็นการตั้งใหม่ ห้อง ไอ ซี ยู ได้ขึ้นอีกหลายห้องนะครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือจากแขกผู้มีเกียรติค่ะ ขอบคุณมากค่ะใกล้เคียง เราจะได้เข้าถึงบริการที่เข้าถึงง่ายนะคะแล้วก็มีวัสดุครบถ้วนทั้งหมดนะคะก็ค่อยๆเติมเต็ม
เห็นว่าเขาเรียกว่า
ว่าจากอะไร
กำลังใจกับทีมเยือนนะคะพี่ชัยคาเดมี่จากอุตรดิตถ์ค่ะนะคะ
มีข้าวกล่องให้ทุกคนนะครับ
ขอบคุณนะคะที่มาเยือนสูงเม่นชนุปถัมภ์นะคะ จังหวัดแพร่ของเรานะคะ
การดูแลตัวเองในเรื่องไอ้โภชนาการ เรื่องแท็กติก ซึ่งเรานี่โชคดีแล้ว ที่ได้อยู่ทีมพี่ชัยที่โค้ชอาจารย์ทั้งสองท่านเขามี วิชาความรู้มีประสบการณ์มาถ่ายทอดให้เรา ก็อยากอยากให้พวกเราเป็นหนึ่งในสิบเป็นหนึ่งในร้อยตรงนั้นนะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ
นะครับ มีทักษะฟุตบอลนะครับบางท่านนี่เป็นถึงระดับชาติ
ภาพนะครับ นะครับ ในครั้งนี้นะครับก็ ถือว่าท่านพีรศักดิ์ครับจ่ายบอลให้ อบูบาก้าครับ
บอลมาที่หน้าประตูครับหมายเลขยี่สิบหกครับ ยึดยักยังไม่ยิงครับโอ้โหชิปข้ามหอกองหลังไปหมายเลขสิบสอง ยังติดผู้เล่นของบีพีแพ้ยิงมาลูกนี้ครับโอ้
เกือบไปครับลูกนี้นะครับ
บอลผ่านหน้าประตูไป นิดเดียวครับ
นะครับ อันนี้เลี้ยงบอลไปลูกนี้จ่ายเข้ากลางมาให้เบอร์สี่สิบเอ็ดครับท่านสืบศักดิ์ โอ้ทะลุช่องมาให้อาบูบาก้าลูกนี้